สวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่กับผมพีเวอร์เจนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map RagdollRoyale นั่นเองนะครับผมวันนี้อ่ามันมีการอัปเดตใหม่ใช่ไหม New Map New อะไรต่างๆนะครับผมวันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่เคยเล่นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองเล่นกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาในเกมนะครับมันจะมีหน้าโหลดมาอย่างนี้โหมานี้ก็รับเงินเลยโอ้โหแบบเกมดีเกินนะอืมก็เพลงเสียงดังเชียวเฮยูอ่าอะไรเนี่ยกดเย็ดไปก่อนนะโอ้โหสี่ร้อย Robux แพงเกินเดี๋ยวผมต้องปรับเสียงเพลงไหมไม่ต้องนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปมามีห้องละสามสิบคนนะครับผมตอนนี้มีเจ็ดคนอยู่เลยต้องมีคนเข้ามาเยอะๆแล้วแบบต้องการแบบคนเยอะๆแบบอยากแข่งนะครับน้องๆก็อุ้ยเข้ามาโคตรเยอะเลยสิบคนแล้วนะครับผมสองคนละอีกสองวิเท่านั้นนะครับผมสิบสองคนเองอ่ะโอ้โหน้อยเกินนะครับต่อให้เป็นร้อยคนพี่ก็ที่หนึ่งนะครับน้องๆก็ไม่ต้องตกใจนะถ้าพี่ได้ที่หนึ่งอ่ะก็พอดีมันเป็นเรื่องปกติของคนโหดอย่างพี่นะครับน้องๆมา เพลงนี้ก็แบบเร้าใจซะเหลือเกินแบบไม่ต้องใส่ sound effect เลยแบบนี่เลย <laughs> เอาเพลงนี้มาสุ่ม map เลยนะผมเป็น map อะไร map โอ้โหอย่างเท่อันนี้คือวิ่งไปเฉยๆเลยหรือตรงนี้มันมีอะไรวะมันน่าจะมีไอ้ตรงที่มันทำให้เราตกนะครับผมอันนี้คือเส้นชัยนะครับผม โอเคให้เราดูไปไป เฮ้ยกระโดดสองครั้งเป็นถลายนะครับผม ไป เออเออ อะไรครับเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะครับผมว่ามันคืออะไร ตก เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ผมจะได้ล้างท้ายไหมเนี่ย ไป เพื่อนนำก่อนเลย มา เพลงโคตรมัน มา เออ เออ โอเค เพื่อน เฮ้ย โอเคโอเคโอเค เสาสี <laughs> คือ ไปละ ไปละ นี่อันดับหนึ่งอะครับน้องๆอืม แล้วแบบบอกแล้วจะให้พี่ได้อันดับหนึ่งโอ้ดูคนกันดิเกินไปคือแบบ ก็แบบพี่ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่เออก็บอกพี่ได้ที่หนึ่งนะครับน้องๆ ก็ไม่ต้องตกใจนะ พอดีรอบนี้ต้องมีคนตกรอบเป็นหนึ่งคนนะครับ อ่าคนอ่าอยู่หลังสุดนี้น่าจะได้ที่โหลนะครับผม นี่ที่หนึ่งโอ้โหถอยถอยหลังเข้าเลนครับน้องๆแบบยามเกินนะ อย่างนี้ไม่ได้นะครับอืม ก็แบบอืมก็หยุดสูงจุดสูงสุดนะครับน้องๆอืมก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่มาเลือกด่านอีกเลยมาเดี๋ยวผมขอปรับภาพก่อน ให้แบบสวยสดงดงามมาเฮ้ยแบบนี้ไม่รู้จัก ต้องลองสละอือ น่ากลัวว่ะแบบนี้ มีอุปสรรคมากมายเลยเมื่อกี้มันยังไม่มีอุปสรรคอะไรเลยครับผม อันเมื่อกี้แค่พื้นร่วงนะครับตอนนี้มันมีอะไรเยอะแยะไปหมด ผมแบบคนอยู่ที่หนึ่งก็ได้ล้างท้ายอะครับก็ได้อยู่ทีหลังอะครับน้องๆ ก็แบบ โอ้โห อะไรครับเนี่ย อ่า ผมต้องไปไหนเนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหมฆ่าตัดฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายเอ้า ตายไปเลยเลย โอ้โหเกิน แมปอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้อ่ะโอ้โหเกินไป ผมไม่รู้นะ โอ้โหเกิน โอเคนะครับมารอบนี้เราได้เปลี่ยนแมปมาเนื่องจากรอบที่แล้วเราได้ตายอย่างน่าอนาถแล้วก็ได้รอไปอย่างนานนะอืมตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่โอ้ยตอนนี้อุปสรรคเยอะแยะเลยเฮ้ยมีสี่คนเองเลยอย่างนี้ก็หวานหมูดิครับน้องๆอืมมีสี่คนเองเลยเฮ้อโอ้โหทะลุถึงดาวอังคารคืออะไรวะ <laughs> มา ไปตามเพื่อนนี่แหละอึ๊บ เฮ้ย เดอะแมทริกเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อรอดได้ไงวะ โอ้โหเกินตกลบ ลบ ลบนี่ The Matrix The Matrix เฮ้ยทำไมเข้าไปไวยังวะ ไปเลย นี่เพลงโคตรมัน เฮ้ยผมอยู่ที่สามวะ มันก็มีแค่สามคนนั่นแหละคืออ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้ เฮ้ยลบอย่าง Matrix โอ้โหคนที่สามไปโอ้โหเกิน ก็แบบผ่านเข้ารอบนะครับตกรอบไปหนึ่งคนนะครับอืมก็แบบมีสามคนเองอะครับ โอ้โหมา เรามาด้านต่อไปกันเลยดีกว่า ด้านอะไรครับเนี่ยเราต้องอยู่รอดให้เหลือคนสุดท้ายใช่ไหม Dizzy Boys โอเคประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวต้องอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายตอนนี้เรายืนข้างใครวะ เราเป็นคนใส่เสื้อสีเขียวนะครับผมเรายืนข้างไอ้สีม่วงโอเค เฮ้ย ฮึบ มาดิมาดิ ฮึบ มา ผมชิวๆอยู่แล้วนะครับน้องๆมี Magic เดี๋ยวผมต้องจับไอ้ตัวนี้ลงละ โอ้โหเกิน โอ้โห ชนผมอะครับน้องๆดูดิ เดี๋ยวนี้ก็ตายแล้วนะเฮ้ยไม่ อ้า เฮ้ย โอ้เกินไปชนะเฉย โอ้โหอยู่เฉยชนะครับน้องๆก็ดูดิโอ้โหพี่ไม่ผ่านเข้ารอบเลย โอ้โหเกิน พี่ไม่ผ่านเข้ารอบเลยเดี๋ยว เราไปดูอ่า อันนี้ดีกว่าเราไปเริ่มใหม่ดีกว่านะเดี๋ยวมันยังไม่ถึงอะครับน้องๆพี่ต้องการแบบอะไรที่มันแบบคนเยอะๆอะเมื่อกี้แค่สี่คนเองตอนนี้ตอนนี้เก้าคนแล้วนะครับผมพี่อยากให้แบบสามสิบคนนะครับมันจะได้หนุกๆนะเดี๋ยวผมอ่ารอเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไปเลยมาเราได้เป็นด่านนี้นะครับผม อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม นะโอเค เฮ้ย รู้สึกว่าด่านนี้น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแต่ดูท่าทีแล้ว อ่าผมน่าจะได้ที่โหลไหมเนี่ย ไปก่อนเลยไปก่อนเพื่อนตลอดแต่ตายก่อนเพื่อนตลอดโอ้โหแบบหาคิดสังเกตนะครับน้องๆอ่าอ่าอ่า นี่หาคิดสังเกต เป็นไงล่ะ มันต้องอยู่ตรงไหนสักที่ เฮ้ย ไปเฮ้ยไปดิ เฮ้ย ตรงนี้นี่ว่าตรงนี้นี่ว่า ไปเลยเฮ้ยทำไมเขาโหดจังวะ นี่ เพื่อนพังดิพังดิสวย <laughs> มันคือสูตรนะครับน้องๆ เฮ้ยชนชนชนเฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้ ไปดิ เฮ้ยที่ไหนเนี่ย โอ้โหเข้าที่หกนะครับใช่ไหม เข้าที่หกนะครับน้องๆก็แบบ ผ่านนะครับน้องๆก็สีเขียวครับก็ตกไปสามคนนะครับน้องๆก็ผ่านแบบเยอะมากเลยนะประมาณหกเจ็ดคนนะครับ เขียนเรามาด่านต่อไปเลย ด่านอะไรวะเนี่ย มันให้ทำอะไรมันให้สู้กันเลย มันให้สู้กันเองเลยเดี๋ยวผมต้องดูซะแล้ว มันเป็นอะไรวะ Royal อ่า Royal Lumber Royal Lumber ชกกันเองเลย มันคืออะไรวะ จับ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  จับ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  จับครับจับ จับเลยจับจับ อะไรน่ะมายืนอะไรตรงนั้นน่ะตายนะ ตายนะเอ้าทำไมมันมีคนตกไปวะ นี่จับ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  จับโดดโดด ตายไปซะพวกโง่ นี่ The Magic นะครับไม่อยากจะโม้ เป็นไงล่ะ หลบหลบ มา ก็ชนะครับอืมก็แบบง่ายเกินอ่ะโอ้โห เป็นแบบที่ง่ายมากนะครับโอ้โหก็ตกรอบไปเยอะมากเลยนะดูหนึ่งสองสามสี่ห้าคนแล้วนะครับผมเหลือห้าคนนะครับ มาด่านต่อไป อ่า มันให้ทำอะไรวะ น่าจะ ให้วิ่ง เฮ้ยมัน น่าจะเป็นไอ้ตกลงไปเรื่อยๆไหม เดี๋ยว just down look อ่านไม่ทัน ลงไป ลงไปมา เออ วิ่งทั่วๆเลยครับ โอ้เกินไป ตกก่อนเพื่อนเลยไม่น่าเลยไม่น่ามั่วเออไม่น่าวิ่งวนเลยดูดิ โอ้โหเกิน ตกดิตกดิ เรียบร้อยครับโอ้โหเหลือสามคนนะเออปิวไปไหนวะโอ้มีคนชนะไปแล้วนะครับน้องๆก็แบบโอ้โหเกินสามคนเองโอ้โหก็ถือว่ายากนะครับผมเป็นเกมที่มีแรงบันดาลใจนะผมเราจะไม่เรียกว่าก๊อปนะครับมีแรงบันดาลใจมาจากเกม Fall Guys นั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยล่ะบ๊ายบายจุ๊บ